อยู่บริเวณที่หยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็จะอยู่ติดกับสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ข้ามแม่น้ำแม่กลอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ ก็จะมีสะพานใหม่นะครับ สร้างคู่ขนานกัน เป็นสะพาน รูปแบบที่เรียกว่าสะพาน extradose นะครับ หรือชื่อภาษาไทยจะเรียกว่าสะพานขึงครับ อันนี้ก็ได้เชื่อมต่อ ทุกท่อนนะครับ ท่อนกลางแม่น้ำก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนี่ครับ สะพานนี้เรียกว่าโครงสร้างหลักๆนี้ก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ก็เห็นสลิงนะครับ ที่ใช้ในการช่วย รองรับน้ำหนักคานนะครับ เป็นรูปแบบสะพานที่สร้างนะครับ เพื่อ แก้ปัญหานะครับกับการที่มีระเบิดยังอยู่ใต้สะพานนะครับ ซึ่งยังยังคาดการณ์ว่ายังคง ทำงานได้ครับ ก็เลยต้องสร้างสะพานชนิดที่ ไม่มีตอม่อปักลงไปในแม่น้ำนะครับ เพื่อความปลอดภัย ก็จะใช้สะพานเก่าสะพานใหม่ควบคู่กันไปเลยครับ เนื่องจากสะพานเก่า ก็ได้ถูกปรับปรุงให้รองรับน้ำหนัก โหลดเผา ยี่สิบ ตัน หรือสามารถรองรับรถจักร ซี เอส อาร์ ได้ฮะ ก็เลยทำให้ใช้สองสะพานควบคู่กันได้ครับ โดยสะพานใหม่นะครับ ก็ได้มีการเตรียมชื่อไว้สองชื่อนะครับ รอการตัดสินอีกทีว่าจะ ใช้ชื่อเป็น สะพานจุฬาลงกรณ์สอง หรือว่าเป็นสะพานบุรฉัตรนะครับ โดยในส่วนตัวของผมนะครับผม ค่อนข้างที่จะชอบชื่อสะพาน บูรฉัตรมากกว่าครับ เพราะมันจะจะได้เปรียบนะครับว่าสองสะพานนี้
ห้างทอง
เป็น
ตั้งอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลต้นถนนอมรินทร์ก่อนถึงธนาคารกรุงไทยสาขาราชบุรีโปรโมชั่นสำหรับพ่อแม่พี่น้องลดค่า
เราจะได้ดูเป็นแบบสะพานพ่อสะพานลูกนะครับ เนื่องจากชื่อ สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็ อิงมาจากพระนามของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ส่วน บูรฉัตรนะครับก็จะเป็น นามของพระนามของ พระราชโอรสนะครับของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่พัฒนากิจการรถไฟนะครับให้เจริญก้าวหน้านะครับในสมัยท่าน วางรากฐานเป็นอย่างดีจนมาถึงปัจจุบันครับ ส่วนตัวผมนะครับก็เลยคิดว่าถ้าใช้ชื่อสะพานบุรฉัตรจะเหมาะสมมากเลย ถ้าจะใช้สองสะพานนี้ควบคู่กันครับ มารอดูนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับว่า สะพานใหม่นี้จะใช้ชื่อเป็น สะพาน นามว่าอะไรนะครับ